อยู่ไปก็บ่มีความหมายดอกกูนี่ตายดีกว่าแนวนี่ตายดีกว่า
ว้ายว้ายเฮ็ดหยังหั่นสิผูกคอตายแล้วบ่หั่นหยุดหยุดบ่เห็นบ่ป้ายนี่เขาบ่ให้ผูกคอตายอยู่นี่ไปผูกบนไม้พูนกกซ้ำสาอยู่นอกพูนไป
โอ้ยกกทำสาของบ่กล้าขึ้นนอกมันสูงบ่สูงหาคอยปีนขึ้นไปตกลงมาข้อหักตายไผสิรับผิดชอบคอย
เอ้าหาว่าอยากตายมันบ่อึดนะวิธีตายหั่น
เออกระบืดดอกวิธีตายคอยเลือกวิธีนี้
อีคนสัวจังน้อง มันเอาเหล้ายาปลาปิ้งเป็นไง มันบ่เหมาะกับไผใครแน่แต่ไปลองหาเส้นเหล้า